ตอนนี้เรารอรับประทานข้าวเช้าอยู่นะคะ เราออเดอร์ไปแล้ว หลังจากรับประทานข้าวเช้าเสร็จเราก็จะอาบน้ำเตรียมตัว เพื่อที่จะไป Adalaj Stepwell นะคะ เราจะเดินทางโดยเมโทรนะคะ เพราะว่าเมโทรที่เนี่ยถูกมากไป 3-4 station เสียแค่ 5 บาทนะคะ ก็คือ 10 รูปีเนาะค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าเราจะเสียไปกี่รูปีนะคะ อาหารของโรงแรมนี้นะคะ Hotel Prime ราคาไม่แพงนะคะอย่างเช่น India tea แค่ 30 รูปีเนาะ ตอนนี้เราสั่งชาอินเดียหนึ่งที่นะคะ แล้วก็bread butter แล้วก็ไข่ต้ม2ใบค่ะ ตอนนี้เรากำลังรอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะน่ากินไหม เราได้ข้าวเช้ามาแล้วค่ะทุกคน เป็นขนมปังนะคะ1แผ่นเนาะ bread butter แล้วก็มีไข่ต้ม2ฟองนะคะ และนี่ของชอบของเราชาอินเดียค่ะ ชิมชาก่อนเนาะ หอมมากเลยค่ะ คือมันหอมนมแล้วก็หอมชาอินเดียแท้ๆนะคะ Bread butter ค่ะ โอเคค่ะ ใช้ได้ ไข่ต้มนะคะ ลูกแค่นี้เนาะก็เหมือนไข่บ้านเราค่ะ จิ้มกับชาอินเดีย โอ้โห อร่อยมากค่ะคุณทุกคนโอเคกำลังเดินไปเมโทรนะคะ รถเยอะมากค่ะทุกคน กว่าเราจะข้ามทางได้ โอ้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 โอเค ภารกิจเสี่ยงตาย เมโทรอยู่ตรงนั้นนะคะ ยังไม่ไปไหนเลย ตอนนี้เราเปลี่ยนสายจากสายสีน้ำเงินมาขึ้นสายสีแดงนะคะ เราลงมาจากเมโทรแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะหารถไป Adalaj Stepwell นะคะ พอลงมาก็จะเจอ ใน Sabarmati Police Station อยู่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปหา รถไป Adalaj นะคะ ต้องถามก่อนว่า bus stop อยู่ตรงไหน เดี๋ยวถามเด็กๆดีกว่า Excuse me, where is the bus stop to Adalaj? The bus stop to Adalaj. Adalaj Stepwell.
Yes. Yes.
There? I have to wait there?
Yeah.
Oh, thank you so much. Welcome. นะคะเด็กๆบอกว่าให้ไปตรงโน้นเนาะ รถบัสจะจอดตรงโน้น โอเค ไปกันจ้า เราเห็นรถบัสแล้วนะคะทุกคน โอ้ย โอ้บัสคันนั้นมันออกไปแล้ว เดี๋ยวเราต้องรอละคันใหม่ เดี๋ยวเราต้องรอคันใหม่ เด็กๆให้เรามารอตรงนี้นะคะ ที่จริงเราขึ้นออโต้ไปก็ได้นะ แต่เราอยากจะลองขึ้นรถบัสดู โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวนั่งรอรถบัสก่อนนะคะ ทุกคนคะเมื่อกี้ เราถามมาพี่ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะเขาบอกว่า รถเมล์ที่จะไป อาดาลัตคือ สาย8911นะคะ เดี๋ยวเราจะลองคอยดูสักพักหนึ่งก่อนเนาะ ถ้ามันนานเดี๋ยวเราจะเรียกออโต้ไปนะคะ ตอนนี้ เราเรียก Uber นะคะ ราคา160รูปีเนาะก็ประมาณ เกือบ80 บาทนะคะ เพราะว่ารถบัสมัน นานมามากค่ะทุกคน เรารอไปสักระยะหนึ่งแล้ว เดี๋ยวรอ Uber ก่อนนะคะ ตอนนี้เราขึ้น Uber มาแล้วนะคะ ได้ฟังเพลงไปด้วย <laughs> คนขับน่ารักค่ะทุกคน เพลงก็เพราะเนาะ
चाय ना madam.
No, I'm going to Adalat. เดี๋ยวเขาเรามาลงตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราหาทางดูก่อน Adalat. Excuse me. Which way go to Adalat?
Step
Yes.
सामने चले जाओ,
And then
वो आगे आगे दिखा सब वो,
turn right.
हाँ ऐसे ऐसे मुड़ जाओ आगे, वो
Okay, thank you so much.
छतरी दिखा, छतरी
Okay.
उसे ऐसे मुड़ जाना।
Okay, thank you. <laughs> อ่ะ ได้ความมาแบบ ภาษาฮินดีนะคะทุกคน บอกว่าให้เดินไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็ เลี้ยวขวานะคะ เออ ไปกันไปกัน เออ เรามีน้ำแต่ไม่รู้ว่าจะหิ้วขวดน้ำไปได้หรือเปล่า เดี๋ยวอดทนไปก่อนนะคะทุกคน Adalaj Stepwell มีน้องวัวด้วย คิดว่าน่าจะเป็นตรงนี้เนาะ โอเค เนี่ย เห็นไหมเดี๋ยวถามน้องชายคนนี้ดีกว่า Excuse me, which way to Adalaj Stepwell? Go inside, turn right. Okay, thank you. <laughs>
Bye bye.
Bye
Bye bye.
bye bye.
नमस्ते।
Namaste.
मदद करिए।
<laughs> ยังไม่ทันไปถึงไหนเลย อ๋อ ต้องมาซื้อ ticket ตรงนี้ โอเคซื้อ ticket ก่อน25 รูปี Namaste. You buy ticket? I have Thailand passport.
Thailand 25.
25. Thank you. Thank you. โอเค มาที่นี่ยื่นพาสปอร์ตประเทศไทยนะคะทุกคน จากราคา 300 รูปี ก็จะได้จ่ายแค่ 25 รูปีนะคะ เหมือนจ่ายเหมือนคนอินเดียเนาะ เขาแกะสลักสวยงามมากเลยค่ะทุกคน คือดูจากภายนอกเนี่ยดูไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะทุกคน ต้องไปดูข้างในเนาะ วันนี้มันเป็นวันธรรมดาเนาะคนเลยไม่ค่อยเยอะอ่ะ ดีต่อเรา สวยค่ะทุกคน เดี๋ยวให้ดูรอบๆข้างบนก่อนเนาะ โอเค อันนี้คือทางขวา อันนี้คือทางที่เราเข้ามานะคะ ดูสาวๆ แล้วก็มีทางนี้ โอเค เรากำลังจะเดินลงไปข้างล่างนะคะ ที่นี่ได้กลิ่นเหมือนขี้นกขี้ค้างคาวเลยค่ะ นี่นะคะ สวยงามมากค่ะทุกคน ค่ะเราจะเดินลงไปชั้นล่างเนาะ บ่อน้ำที่นี่นะคะมีทั้งหมด5ชั้นเนาะ คือเราสามารถเดินเฉพาะจากข้างบนลงมาข้างล่างแค่นี้นะคะ แล้วก็ ที่อื่นไม่สามารถเดินได้แล้ว ก็ลงไปดูข้างล่างก่อนเนาะข้างล่างมีน้ำนะคะทุกคน สีเขียวมรกตเลยค่ะ
एक फोटो खींचना है आपके साथ में।
Do you want to take a photo with me?
ठीक है ना?
อ๋อโอเค เดี๋ยวนะคะทุกคนเขาอยากถ่ายรูปกับเรา โอเค เอ๊ะ Move to that side. โอเค One more, one more.
Selfie ले लो तुम्हें।
Okay, thank you, welcome. <laughs> เสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคน เราไปดูบ่อน้ำกันต่อเนาะ <laughs> คนที่นี่เขาน่ารักนะคะ <laughs> นะคะทุกคน เรากำลังจะเดินลงไปด้านล่างเนาะ อ๋อ เรารู้แล้วว่าเราได้กลิ่นมาจากที่ไหน อ๋อ มันเป็นกลิ่นขี้นกนะคะทุกคน ที่นี่เขามีประวัติความเป็นมายาวนานมากนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังเนาะ สวยงามมากเลยค่ะทุกคน เขาบรรจงแกะสลักนะคะ ให้เป็นลวดลายต่างๆเนาะ อยากให้ทุกคนได้ดูใกล้ๆอ่ะ บ่อน้ำ Adalaj Stepwell นะคะ เป็นส่วนสำคัญของประวัติศาสตร์ของ Ahmedabad โดยสร้างขึ้นโดยราชินีรูดาไบ ซึ่งเป็นภรรยาของราณีเวียซิงนะคะ แห่งราชวงศ์วาเกลาในปี 1498 นะคะ ซึ่งเขาเป็นผู้ปกครองอาณาจักรเล็กๆที่เรียกว่าแดนไดเดสนะคะ ซึ่งตามตำนานเล่าขานกันว่าราชอาณาจักรเผชิญกับภาวะขาดแคลนน้ำอย่างหนักนะคะ และเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหา กษัตริย์รานาเวียซิงจึงได้ตัดสินใจสร้างบ่อน้ำขั้นบันไดขนาดใหญ่นี้ขึ้นนะคะ ทรงเริ่มงานก่อสร้างแต่ไม่สามารถทำให้เสร็จได้นะคะ เนื่องจากพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์ในการสู้รบกับสุลต่านแห่งคุชราตนะคะ ชื่อมามุดเบกาดาเนาะ ซึ่งมามุดเบกาดาเนี่ยก็ได้ตกหลุมรักพระราชินีรูดาไบและต้องการแต่งงานกับเธอนะคะ อย่างไรก็ตามสมเด็จพระราชินีทรงเห็นด้วยกับข้อเสนอดังกล่าวโดยมีเงื่อนไขว่า มามุดจะต้องก่อสร้างบ่อน้ำขั้นบันไดนี้ให้แล้วเสร็จนะคะ หลังจากเสร็จสิ้นการสร้างบ่อน้ำนี้ พระราชินีรูดาไบนะคะ ก็ได้ขอให้นักบุญ 2-3 องค์อาบน้ำเพื่อทำให้บ่อน้ำแห่งนี้เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วจากนั้นเธอก็ตกลงไปในบ่อน้ำและเสียชีวิตในที่สุดค่ะ ฟังแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่น่าเศร้านะคะทุกคน
รอบๆก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคน ไม่มีอะไรละ เดี๋ยวเราจะออกไปแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ แดดมันแรงมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็ร้อนด้วย โอเค
เราเรียก Uber กลับนะคะ ในราคาเท่าเดิมเนาะ 160 รูปี เพื่อไปส่งสถานีซาบามาติ Metro Station นะคะ แต่รอบนี้ รถเราไม่มีแอร์เนาะ ตอนนี้เราก็กลับมาที่ สถานีเมโทรซาบามาตินะคะ เพื่อกลับไปที่ ในตัวเมืองAhmedabad นะคะ ข้างในตรง ที่สแกนนะคะ เขาจะไม่ให้ ถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอนะคะทุกคน นะคะมันเปิด เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆเนาะ โอเค เราข้ามถนนมาฟากนี้แล้วนะให้ โอ้ ใช่เปล่าวะ งง เราข้ามฟากมา ฟากที่ติดกับแม่น้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลอดสะพานไปเนาะแต่เราต้องลงมาทางนี้ก่อน
มันอากาศมันร้อนมากไปเนาะ โอเค ตรงนี้ มีร่ม ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ตอนนี้เราเห็นสะพานที่เราจะไปแล้วนะคะ มันจะเป็นสะพานที่เป็นสีๆอยู่ตรงโน้นนะคะ เราต้องเดินต่อไปเรื่อยๆเนาะ เจ้าพระยาที่บ้านเราเลยค่ะ ถึงสะพานแล้วนะคะ มันชื่อ Atal Bridge น้ำที่พวกเราเห็นนี่นะคะ ลึกประมาณ 7 เมตร ถึงจะเดินไกลแต่ว่า เราไม่มีปัญหาเรื่องเดินนะคะ ก็คือเดินเท่าที่จะทำได้เนาะ แล้วก็จ่ายตังค์เท่าที่จะจำเป็นนะคะ จนใกล้จะถึงสะพานแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าการที่จะขึ้นสะพานนี้เนาะ จะต้องไปซื้อ ticket ก่อนนะคะ เดี๋ยวพอไปถึงจะไปหาซื้อ ticket ก่อนเนาะ ดูก่อนว่ากี่บาท 40 rupee one person 30 โอเค ticket 30 รูปีนะคะทุกคน เดี๋ยวเราตั๋วกันเนาะ โอเค thank you ได้ตั๋วแล้วเรียบร้อย ตอนนี้เราเดินมาถึงทางเข้าแล้วนะคะ เราต้องโชว์ตั๋วก่อนเนาะ โอเค thank you นี่นะคะทุกคนสะพาน มันจะเป็นสีเหลืองสลับกับสีแดง สีน้ำเงิน สีส้มนะคะ มันก็สวยไปอีกแบบนึงเนาะ คืออินเดียเขามีอะไรที่ แปลกๆเยอะแยะนะคะทุกคน อย่างเช่นสะพานนี้เป็นต้นนะคะ สะพานนี้ชื่อ Atal Bridge นะคะทุกคน ไม่รู้ว่าเราอ่านถูกหรือเปล่า แล้วก็ที่เนี่ยจะมีสะพานเยอะมากเห็นไหมคะ ซ้ายก็สะพาน ขวาก็สะพานนะคะ สะพานและสะพานค่ะ โอเค เดี๋ยว เราว่าเราจะหาคนถ่ายรูปให้เรา เราจะเดินข้ามไปลงอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะเดินไปเที่ยวฝั่งโน้นเนาะ นี่เขามองกันใหญ่เลย Hi
Where are you from?
Thailand.
Thailand. Oh, I like to meet you.
Yes.
Can I take your photo with me?
Yes. เด็กๆน่ารักนะคะทุกคน เขามาขอเราถ่ายรูป <laughs> แต่เขาไม่ใช่กล้องเขานะคะ ใช้กล้องเรา Namaste. What's that? The green one. Is it a milk? เอาโคคาโคล่า APA one. โอ้โค้กที่มีแพงนะคะทุกคน เท่าไหร่นะ How much?
70.
70
Thank you.
70 กระป๋องละ30กว่าบาท Thank you. โอเค ได้โค้กแล้ว เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกินโค้กก่อน เอ้ย มันไม่มีร่มให้นั่งกินอ่ะ <laughs> นี่นะคะ เด็กๆกลุ่มนี้ <laughs> มันร้อนนะคะทุกคน เราอยากกินอะไรที่มันเย็นๆน่ะ แต่ตอนนี้เราหาที่นั่งกินยังไม่ได้ เพราะว่า มันมีแต่แดดค่ะ เดี๋ยวหาร่มแป๊บ ตอนนี้เรารอ Uber นะคะ เราเรียก Uber เพื่อที่จะไปเอากระเป๋าที่เราฝากไว้ที่โรงแรมนะคะ เห็นนะคะทุกคน ค่ารถ 120 รูปีค่ะ 60 บาทเนาะ โอเค เพราะว่าเราขี้เกียจเดินแล้ว ถ้าเดินไปก็คือ 2 กิโลเมตรกว่าๆนะคะ แต่ตอนนี้คืออากาศมันร้อนมากเลยค่ะ เราก็เลย จำเป็นต้อง ไปกับ Uber ตอนนี้เราขึ้น Uber มาแล้วนะคะทุกคน กำลังจะไปเอาของที่โรงแรมนะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้เรามาที่สนามบิน Ahmedabad Terminal 1นะคะ นี่เรามี flight ที่จะบินไป มุมไบคืนนี้นะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ในสนามบิน Ahmedabad แล้วนะคะ อยู่แถวนี้ไปก่อนค่ะ เย็นดี
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินมุมไบนะคะ มันเป็น flight ดึกเนาะ landing ประมาณตี 1นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะนอนที่ในสนามบินนี้ไปก่อนเนาะ